ครับตอนนี้เรา ออกจากแม่ตะไคร้มานะครับ นี่ เค ซี บี ก็ ลุยน้ำมาครับน้ำลึกครับ โอ้ยกล้อครับโอ้รถแหงครับ น้องเบลตัวมาแล้วครับน้องเบล น้องเบลบอกสู้น้ำครับ เลิกขนาดครับเลิก รถน้องเบลบอกได้ใส่จาระบีมานะครับ มาเข้าสู้น้ำครับ จะไปฮื้อคาบูมันลงนะครับ แต่ต้องสตาร์ทนะครับ ยูก่อนยูก่อน น้ำจะเข้าครับ ยูก่อนยูก่อน อ๋อติดอยู่นะครับ ไป ไม่เว้ย
อย่าโชว์เลยที่ที่ละ
มันมาตั้งเฮ้ยผิดลายเว้ย
เออนะ วิ่งงานผมดูเลย
รู้เดี๋ยว
พอเลยพอเลย น้ำใสไหลกระซิน
ยกยกหน้าปาดก่อนยกหน้าปาดก่อน เอาน้ำออกก่อน เออ น้ำครับน้ำลึกเหมือนกันนะครับ เราจะขึ้นไปครับ
ครับบรรยากาศ
สุดยอดครับ
อ่ะเฮ้ไป
ดูหน้าคนไทยนะครับ ไป ไป ไปเดินทางกันต่อนะครับ เดี๋ยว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  โอ้ยังมาสี่คนคอนวะนอดหาย
นอดหาย ว่าละ นอดแฮมรุด โอ้ค่อยๆตีไปค่อยๆค่อยๆค่อยๆเอา แล้วนอดรุดเลยแหละ
นี่เจอต้นไม้ขวางนะครับ ผมว่าต้นไม้ต้นไหนตกมานะครับ
น้ำไม่เยอะนะ
ครับแม่สามกัน
น้ำ
ตอนนี้อยู่ลำปางแล้วครับ
ไม่แตกอ่ะ เกี่ยวให้เออ
บรรยากาศก็สดชื่นนะครับ
อยู่ปะ
ตอนตอนนี้มันบ่ายสามนะครับ
น้องล่ะ
นี่ครับ
ดูสีไปสีไปสี
รถก็มีปัญหากันนะครับก่อนปุ้นก็ยางหัวครับ
ไม่ได้จะอีแสบ
นี่ก็ สวิงแอมจะรุดนะครับ ยามเมื่อกี้กันนะครับ
นี่แต่ในน้ำเลย
เต็มสูบนะครับ
อืมถ้ามีน้ำมันไหลมันไหลออกมาละ นี่
อยู่ลำปางนะครับ
นี่เหรอ
แม่ไก่นะครับ
นี่ลำปางนะ
ที่ไหนครับบอกครับ
ตอนนี้อยู่ลำปางแล้วครับ
อ๋อ ลูก
ลำปาง
ลูกเชียงใหม่มานะครับ
เดี๋ยวเราไปซ่อดึงมันซะหน่อย
<laughs> สดชื่นกันนะครับ สูดอากาศเต็มปอด
อ๋อเนี่ยพวกคนบนฟ้าวะ
ก็ มืดๆหน่อยนะครับ
ไม่อยู่อะ
หมอกกันนัก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ของมันเลยนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
วันนี้เราได้หย่ำเมฆนะครับเพราะมัน
ดูสิ
มาขวายเกินนะครับ งั้นเดี๋ยวเก็บแพบ อีกันนะครับ
เนี่ย
เบลซีบี
เออ